ตำรวจและทหารจังหวัดอุบลราชธานีสนธิกำลังทลายกลุ่มเงินกู้นอกระบบที่มีพฤติกรรมข่มขู่ลูกค้าและคิดดอกเบี้ยสูงกว่าที่กฎหมายกำหนดนะคะโดยสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้ สิบเอ็ด คน โพยรายชื่อลูกค้าและเงินสดกว่า หกหมื่น บาทเป็นของของกลางที่ตำรวจภูธรขามใหญ่และทหารจากค่ายสรรพสิทธิประสงค์จังหวัดอุบลราชธานีตรวจยึดได้จากกลุ่มเงินกู้นอกระบบหลังได้รับร้องเรียนจากเจ้าของร้านขายของชำให้จับกุมเนื่องจากมีพฤติกรรมข่มขู่ลูกค้าและคิดดอกเบี้ยเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด พันตำรวจโทอนุสรณ์แสนสิงห์สารวัตรป้องกันและปราบปรามสถานีตำรวจภูธรขามใหญ่เปิดเผยว่าการเข้าจับกุมครั้งนี้สืบเนื่องจากผู้เสียหายได้เข้าร้องทุกข์ขอความช่วยเหลือกับทหารค่ายสรรพสิทธิประสงค์จึงร่วมกันวางแผนเข้าจับกุม ซึ่งกลุ่มเงินกู้นอกระบบมีพฤติกรรมข่มขู่ลูกค้าและคิดดอกเบี้ยร้อยละ ยี่สิบ ต่อวันซึ่งเกินกว่าที่กฎหมายกำหนด เบื้องต้นสามารถจับกุมผู้ต้องหาได้ สิบเอ็ด คนและเตรียมขยายผลไปยังนายทุนอีก ห้า คนในจังหวัดอุบลราชธานีศรีสะเกษและยโสธรนะคะซึ่งเป็นเจ้าของเงินที่นำมาปล่อยกู้พร้อมแจ้งข้อหาประกอบธุรกิจให้บริการสินเชื่อบุคคลโดยไม่ได้รับอนุญาตและร่วมกันให้บุคคลอื่นยืมเงินโดยคิดดอกเบี้ยเกินกว่าอัตราที่กฎหมายกำหนดค่ะ